ลูกฝรั่งแม่อินเตอร์สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปรวมญาติกันค่ะ
หลังจากที่เราไปรวมญาติในช่วงคริสต์มาสมาแล้วที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะไปรวมญาติในช่วงปีใหม่อีกที่หนึ่งค่ะ จากลอนดอนถึงจุดหมายปลายทางก็จะใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ในอังกฤษจะอบอุ่นมากๆค่ะ เพราะเป็นการรวมญาติที่แท้ทรู ญาติที่ไม่ได้เจอกันนานๆ ก็จะมาเจอกันในช่วงนี้ล่ะค่ะ ถ้าเทียบแล้วมันก็เหมือนกับปีใหม่บ้านเราเนาะ พากันกลับบ้านเจอญาติพี่น้อง อุ๊ย สนุกสนานมากๆค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีญาติพี่น้องหรือนักเรียนนักศึกษาที่มาใช้ชีวิตที่อังกฤษนะคะ แม่แมวบอกเลยว่าไม่สนุกแน่ๆค่ะ จะเป็นช่วงที่โคตรทรมานเลยก็ว่าได้ ถึงกับอยากร้องไห้กลับบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ แม่แมวเห็นใจคนที่มาอยู่อังกฤษตามลำพังในช่วงนี้มากๆเลยค่ะ ก็คิดดูว่าขนาดถนนยังโล่งขนาดนี้ บางท่านกำลังสงสัยนะคะว่าทำไมถึงจะต้องร้องไห้คิดถึงบ้านกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่แมวจะเล่าให้ฟัง การรวมญาติที่อังกฤษนะคะ ทำเอาคนที่ไม่รู้หรือมาอยู่อังกฤษใหม่ๆ จะมีผลกระทบมากๆค่ะ เพราะวันที่ 25 ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสและวันที่ 1 ก็คือวันปีใหม่ ในอังกฤษทุกที่ เน้นนะคะ ทุกที่ทุกแห่งทุกซอก ทุกมุม จะกลายเป็นเมืองร้างทันที ร้านค้าจะปิดหมด ที่พูดนี่หมายถึงปิดหมด ไม่มีที่ไหนเปิดเลยสักที่เดียวค่ะ ไม่ว่าจะร้านอะไรก็แล้วแต่ จะไม่มีเปิดเลยสักที่หนึ่งค่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นเจ้าบ้านเอง หรือคนที่ว่ามาอยู่นานๆกันแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะรู้ดีว่าควรจะทำอะไร แล้วก็เตรียมตัวอย่างไรในช่วงนั้นๆ ทีเนี้ยคนที่มาอยู่ใหม่ๆ นักเรียนนักศึกษา หรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มีญาติพี่น้อง ก็คือว่าตัวคนเดียวตามลำพังเนี่ยนะคะ จะอดกันเป็นแถวๆเลยค่ะ ถ้าไม่ซื้ออาหารกักตุนกันไว้ก่อนถึงวันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่ ทุกที่ทุกแห่งทุกหนจะปิดขายของกันวันสุดท้ายก็คือวันที่ 24 ที่เรียกว่าคริสต์มาสอีฟ และวันที่ 31 ที่เรียกว่า New Year Eve นอกจากร้านค้าจะปิดกันเป็นวันสุดท้าย ก่อนที่จะเป็นวันคริสต์มาสและปีใหม่เนี่ยนะคะ ร้านค้าต่างๆ ก็ยังปิดเร็วขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยนอกจากว่าร้านต่างๆมันปิดแล้ว พอถึงวันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่เนี่ยนะ โคตรเงียบเลย อังกฤษเนี่ยจะเงียบมาก เท่ากับว่าในปีหนึ่งในอังกฤษเนี่ยนะ จะมีวันร้างเนี่ยอยู่2ครั้ง ก็คือวันคริสต์มาสกับวันปีใหม่ค่ะ อันเนี้ยจะร้างเลย เพราะว่าทุกหนทุกแห่งทุกซอกทุกมุมทุกที่ที่แม่แม้วพูดมาคือจะปิดหมด ไม่มีที่ไหนเปิดสักที่หนึ่ง จากประสบการณ์ของแม่แม้วเองนะ ที่รู้จักกับน้องๆคนไทยที่มาเรียนหนังสือกันที่นี่ บ้างก็ร้องไห้ บ้างก็เศร้า ชนิดที่อยากจะกลับบ้านกันเลยค่ะ คือด้วยที่ช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงหน้าหนาว ทั้งอากาศที่หนาวเย็น ความมืด คือมืดเร็ว ทุกอย่างมันสามารถที่จะบิ้วอารมณ์ให้น้องๆ เด็กๆ นักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนที่มาทำงานแล้วอยู่ตามลำพังเนี่ย สามารถที่จะเศร้าเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายกันได้ง่ายๆเลยค่ะ ฉะนั้นแม่แมวก็อยากจะแนะนำนะคะ ใครที่กำลังคิดจะมาเรียนหรืออยู่อังกฤษตามลำพัง แนะนำว่าให้มาช่วงที่ไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ ก็คือลืมช่วงเดือนธันวาไปได้เลยค่ะ ถ้าจะมาควรจะเริ่มต้นในปีใหม่จะดีกว่า เพราะไม่งั้นก็จะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าน้องๆมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย คือโอเคเลยค่ะ ไม่เหงาแน่ คือสนุกด้วยซ้ำไป แต่สำหรับตามลำพังเนาะ ก็เลือกหน่อย เพราะว่าเหงาแน่ๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ลูกฝรั่งแม่อินเตอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ